สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับดาว Channel เก้าเก้า อีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะ นะคะ ที่มี สายฝอนะคะ ที่เดินทางนะคะ เส้นทางนี้นะคะ แล้วก็โดนหลอกนะคะ วันนี้จะมาเล่าเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้กับผู้หญิงไทยทุกท่านที่กำลังจะเดินสายฝอแล้วก็ ไม่รู้ว่ามันจะมีสแกมเมอร์แบบนี้เกิดขึ้นจริงๆนะคะ วันนี้ขอเล่าเคสจริงที่เกิดขึ้นกับท่านนี้นะคะ เป็นวิทยาทานนะคะ ก็ท่านนี้นะคะเป็น อาชีพนะคะ เป็นครูค่ะ รับราชการครูนะคะ แล้วท่านนี้นะคะก็เป็นหญิงไทยที่เล่นแชทนะคะ เพื่อหาคู่นะคะ แล้วก็ไปเจอนะคะ กับชายท่านหนึ่งนะคะ เป็นเคสของเพื่อนของเพื่อนนะคะ คือเขาไปเจอกับ เพื่อนของดาวนะคะ คือไปเที่ยวด้วยกันล่องเรือไปด้วยกันแบบไปเที่ยวที่เกาะเกาะหนึ่งนะคะ แล้วก็ไปเจอกันก็เลยมาเล่าเรื่องราว แชร์ประสบการณ์นะคะ ผู้หญิงท่านนี้นะคะ ที่รับราชการครูนะคะ ก็เล่าให้กับเพื่อนของดาวฟังว่า ได้เจอพบรักกับหนุ่มชายท่านนี้ก็คุยกันถูกคอนะคะ ก็เล่าให้ฟังนู่นนี่นั่น แล้วก็บอกว่า ผู้ชายคนนี้นะคะ เออเพื่อนดาวก็ถามว่าเจอหน้ากันหรือยัง เขาก็บอกว่ายัง คุยกันได้เดือนหนึ่งแล้วอย่างเงี้ยค่ะท่านนี้นะคะเอ่อฝรั่งต่างชาติท่านนี้จะส่งเงินมาให้นะคะ แล้วเขาก็ บอกว่าติดอยู่ที่สนามบินนะคะ เป็นของมีค่านะคะ ซึ่ง ครูท่านนี้นะคะ ก็บอกว่าเดี๋ยวจะโอนเงินไปให้เขา แล้วเพื่อนดาวก็บอกว่า อย่าโอนไปให้เขานะคะ เพราะว่า เขาเป็นมิจฉาชีพนะคะ เขาเป็นสแกมเมอร์ แต่ว่าครูท่านนี้บอกว่าเขาเขาคือรักแท้ของ ของเขานะคะ ของครูท่านนี้คือเขาไม่เชื่อนะคะ ในเพื่อนเพื่อนของดาวก็ได้เตือนไปว่าอย่าโอนเงินไปให้เขานะเขาบอกเขาก็มองหน้าเพื่อนดาวแบบแปลกๆนะคะ ว่าคือเขาไม่เชื่อในสิ่งที่เตือนนะคะ เพราะเขาบอกว่า จะส่งของมีค่ามาให้แล้วเดี๋ยวเขาก็จะโอนเงินไปแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวเขาจะส่งมาบอกนะว่าเขาจะได้เงินได้อะไรยังไง เดี๋ยวเขาจะติดต่อเพื่อนดาวมาทางไลน์อีกทีหนึ่งนะคะ สรุปว่า ครูท่านนี้ก็หายไปนะคะ หายไปประมาณไม่กี่วันแล้วก็ส่งข้อความกลับมาบอกเพื่อนของดาวนะคะว่า เขาโดนหลอกแล้ว สรุปว่า เป็นมิจฉาชีพจริงๆนะคะ คือ ครูท่านนี้ได้โอนเงินไปเป็นจำนวนหลายบาทนะคะ ขอย้ำนะคะว่า ให้โอนเงินแล้วบอกว่าของมีค่ามาติดอยู่ที่ตม.นะคะ แล้วก็ ให้ให้โอนไป ให้โอนไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะ อ่าของมีค่าก็จะหลุดออกมาจาก การเสียภาษี เพราะว่ามันเป็นเงินจำนวนมาก มันเป็นทองคำมันเป็น ของมีค่าค่ะ แล้วแต่เขาจะอ้างมานะคะ ขอเตือนนะคะว่ามันเป็นสิ่งที่หลอกลวงนะคะ ขอให้คิดสักนิดนึงนะคะ อย่าโอนเงินไปให้เด็ดขาดนะคะ ครูท่านนี้นะคะสูญเงินไปเป็นหลายแสนนะคะ เอาเป็นว่านี่คือเป็นอุทาหรณ์ว่า มันมีเคสที่เกิดขึ้นจริงๆนะคะ ขอให้มีสติแชทอย่างระมัดระวังนะคะ แล้วก็ อย่าเชื่อใครง่ายๆนะคะ แนะนำนะคะให้เปิดวิดีโอคอลคุยกันก่อนนะคะ เพื่อจะได้เห็นหน้าค่าตากันก่อนว่า มีตัวตนจริงนะคะ แล้วคุยกันไปนานๆศึกษากันไปเรื่อยๆนะคะ การทำธุรกรรมทางการเงินถ้าบอกให้โอนเงินอย่าโอนเด็ดขาดนะคะ ขอให้มีส